ใครนี้เราอยู่ในบรรยากาศสดๆของสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีนะครับ ที่วันนี้เนี่ยเรามากันแบบสดๆนะ ครั้งแรกเลยนะ ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีการทดสอบนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ระบบ scoreboard นะครับ ระบบฉีดน้ำนะครับ แล้วก็ระบบเสียง วันนี้เราเปิดไฟทุกดวงนะครับ ในบรรยากาศสดๆตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มีคนดูอยู่กี่ท่านนะครับ แต่คนที่อยู่ตอนนี้นะครับ ผมเห็นเจ็ดท่านนะครับ พิมพ์นะครับ ลงไปนะครับ บอกว่าเพราะที่นี่คือสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี เจ็ดท่านนะครับ ฟังดีๆนะครับ เจ็ดท่านนะครับ พิมพ์คำว่าเพราะที่นี่คือสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีนะครับ เจ็ดท่านที่พิมพ์ได้เร็วที่สุดนะครับ จะได้นี่ครับ โอ้ยมองเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมคงเคยเห็นเนาะ เป็นแก้ว มีรอยนิ้วมือผมนิดนึงนะครับ เป็นแก้วของที่นี่เลยนะครับ ที่นี่เลยนะครับ ก็คือว่าสนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อย ปีเนี่ย อยู่ในความดูแลของ เอ่อ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ กกทภาคห้านั่นเองนะครับ ให้พิมพ์นะครับ เพราะที่นี่คือสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีนะครับ เจ็ดท่านสำหรับแก้ว เจ็ด ใบนะครับ ใครพิมพ์ได้เดี๋ยวผมไปนับเอานะครับ ว่าใน เจ็ด ใบนั้นเป็นชื่อใคร เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะ ยินดีด้วยนะ อ๋อ สัญญาณมันหลุดไปนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้โคมไฟทั้งหมดนะครับ ติดแล้ว อ๋อ มือสว่างมากนะครับ ผมอยู่ฝั่งอัฒจันทร์ไม่มีหลังคานะครับ แล้วก็ที่เห็นก็คือ scoreboard นะ ตอนนี้ก็เปิดใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คืออย่างที่เห็นนะครับ สนามมี อุ๊ย มือผม <laughs> มันโฟกัสไม่ได้เนาะ ก็คือว่ามีโคมไฟนะ ทั้งสนามแล้วนะครับ แล้วก็มีหญ้าเขียวๆนะครับ พร้อมในสนาม ผมจะไลฟ์สัก สี่ นาทีนะ ก็ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆตรงนี้นะ ว่า เอ่อ บรรยากาศในตอนกลางคืนเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่เคย ไม่เคยไลฟ์สดแบบนี้นะ <laughs> อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ก็น่าจะพอได้อยู่เนาะ เดี๋ยวผมพาเดินนะครับ ลงไปที่ด้านล่างนะครับ ก็จะพาไปดูหญ้าเขียวๆกันนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดนะ <laughs> ต้องเรียกว่าสดนะ จากสนาม main stadium นะครับ ที่เรา เอ่อ ติดตั้งเก้าอี้ครบแล้ว ใครจำได้จำนวนกี่ตัว ไม่ได้เป็นคำถามนะครับ ไม่ได้เป็นคำถามนะครับ เพราะว่าเราติดไปแล้วนี่ ทุกคนก็จะทราบแล้วนะว่ากี่ตัวนะครับ นี่เราพาเดินลงไป สนามหญ้านะก่อนจะปิดไฟนะครับ จริงก็ บังเอิญว่าอาจจะ ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่า ปกติก็จะทำคลิปไม่ได้ ไม่ได้เป็นบรรยากาศสดเนาะก็จะตัดต่อนะครับ อาจจะมีบ้างที่พูดติดๆขัดๆนะครับต้องขออภัยวันนี้เป็นบรรยากาศสดๆของที่นี่นะครับ ที่นี่มี เอ่อคนอยากจะเข้ามานะครับเยี่ยมชมนะครับหลายๆท่านนะครับช่วงนี้ รออีกรออดใจนิดนึงนะครับให้ผู้รับจ้าง ส่งงานเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ทางคณะกรรมการ ของ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งก็อีกไม่นานละนะครับเขาจะเข้ามาเพื่อจะตรวจสอบนะครับ งานที่ผู้รับจ้างทำทั้งหมดนะครับว่า แล้วเสร็จเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไป ในสนามกันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับใครที่เข้ามาก็ จะได้เห็นบรรยากาศตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะพาลงไปใน พื้นหญ้านะครับสีเขียว ของที่นี่นะครับ ตามมาด้วยกันนะครับ คลิปวันนี้ไม่ยาวมากนะเพราะว่า เป็นคลิปสดนะอาจจะ ดูแปลกๆนิดนึงนะครับ เอ่อวันที่หนึ่งดูได้ไหมผมไม่แน่ใจนะครับเนื่องจากว่าก็ ยังเป็น ช่วงโควิดเนาะ แต่ นั่นแหละครับเพราะว่าช่วงโควิดนั่นแหละทำให้เราต้องเจอกันแบบนี้นะครับ มาอยู่ห่างๆกันนิดนึงผมจะพาเดินไปใน สนามหญ้านะครับสีเขียว ลู่วิ่งไม่ต้องห่วงนะครับลู่วิ่งพี่ๆกกทคุยกันหลายรอบแล้วนะครับว่าจะมีการ เปลี่ยนนะครับเนื่องจากว่าลู่วิ่งเนี่ย มีเอ่อมันไม่ได้มาตรฐานแล้วเนาะมันยี่สิบหกปีแล้วนะครับที่สำคัญก็คือมาตรฐานรุ่นใหม่เนี่ย ลู่วิ่งเขากำหนดให้ มีจำนวนช่องวิ่งเนี่ยเอ่อเก้าช่องวิ่งนะครับแต่ของเรามีแค่แปดนะครับยังไงก็ ต้องรื้อแน่นอนนะครับ ทำใหม่นะฮะแต่เพียงแค่ว่า เมื่อไหร่เท่านั้นเองตรงนี้ก็น่าจะทราบกันอยู่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ใน ใครที่เข้ามานะครับตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศ สีเขียวนะครับ สดๆของหญ้าสดๆนะครับ นะครับแล้วก็ตีเส้นแล้วนะครับ อาจจะยังไม่ได้ใส่ ตะข่ายนะครับแต่ตอนนี้ตีเส้นสนามแล้วนะครับ ในบรรยากาศหญ้าเขียวนะครับแล้วก็บอร์ดนะนี่ scoreboard ทำงานแล้วนะครับ จริงก็ถ้า บังเอิญว่าอาจจะมีเรื่องลิขสิทธิ์เสียงนะครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะให้เขาเปิดเพลงในช่วงเวลาแบบนี้ได้นะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆก็ เข้ามาในสนามแล้วตอนนี้เราจะอยู่ตรงตำแหน่งกลางสนามเลยนะครับตรงบริเวณวงกลม ของ การเตะลูกนะเปิดเกมนะตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาไปแล้วนะครับก็อยู่ตรงบริเวณ กลางสนามเลยนะครับผมก็จะ พาให้ชมนะครับโดยรอบของสนามซึ่งหลายๆท่านก็น่าจะ เคยเห็นมาบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่า ผมจะซูมลงไปใกล้ๆนะครับ ให้เห็นความเขียวและความเนียนด้วย นะครับ ให้เอ่อรู้สึกเกิดความ อยากมา สนามที่นี่นะครับ เพราะว่าเราผูกพันที่นี่มา หลายปีเนาะยี่สิบกว่าปีนะครับ ที่เราเห็นที่นี่มานะครับ เด็กๆก็ มาเล่นกีฬาสีกันที่นี่นะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนก็มาที่นี่กันหมดลูกเสือชาวบ้านยังมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแข่งขันก็ เราเคยดับฝันใครบางคนที่นี่เหมือนกันนะครับ ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับ เพราะว่า เอ่อก็ จริงๆที่นี่มีความทรงจำหลายๆอย่างนะครับ ก็หวังว่า เอาแค่นี้ก่อนนะ สั้นๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเฮ้ยฝนตก <laughs> ตอนนี้ฝนตกนะครับ โอเค ปิดเลยนะครับ ตอนนี้เราจะส่งท้ายทุกท่านด้วยการปิดไฟกลางสนามนะครับ ด้วยกันในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ ไม่คิดว่าจะมีคนดู ในวันนี้เยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่คิดว่าคลิปที่ เอ่อเป็นงานก่อสร้างเนาะซึ่งปกติก็ไม่ค่อยมีใครดูอยู่แล้วนะครับ ทำให้ผมก็คิดว่า อ่าถึงจะเป็นงานอะไรที่เราทำอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะ เผยแพร่เนาะแล้วก็สื่อสาร ต่อกันได้นะครับ ยิ่งเป็นสนามกีฬาที่เรามีความผูกพันแบบนี้ แล้วก็ ทำให้ หลายอย่างนะครับ <sighs> เป็นอะไรไปที่ง่ายไปหมดนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับบรรยากาศสดๆตอนนี้เลยครับ ใครอยู่ด้านนอกก็จะเห็นนะครับว่าฝนตกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ปิดไฟนะครับ มืดไปเลยนะครับ แล้วก็ เราจะออกไปพร้อมกับความมืดด้วยกันของ สนามนะครับ ปิดไฟเลยครับผม ปิดทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราจะให้ นะครับ พี่ๆที่ ทดสอบร่วมทดสอบด้วยกันวันนี้นะครับท่ามกลางสายฝนนะ <laughs> ชุ่มฉ่ำจริงๆนะครับ ไม่คิดว่า ฝนจะตกนะตอนตอนนี้ก็ จะสองทุ่มแล้วนะครับ <laughs> ปิดไฟเลยปิดไฟเลย ปิดเลยครับปิดเลยครับ เราจะปิดเราจะปิดคลิปพร้อมกับไฟดับปิดเลย เราจะปิดคลิปกันด้วย การดับไฟในสนามนะครับ แล้วก็พี่โจบอก scoreboard ปิดได้เลยครับ ฝนมาเริ่มหนักนะครับ กล้องเริ่มจับภาพไม่ถูกนะครับ อันนี้เป็นกล้องมือถือนะครับขออภัย จริงๆทุกครั้งที่อัดก็ใช้มือถือนะ <laughs> ตัวนี้แหละนะครับ ก็ให้เห็นว่าตอนนี้ สนามนะฮะจอดับแล้วนะครับบ๊ายบายเจ้าจอ scoreboard ที่จะ ดูแลที่นี่นะครับไปอีกเลยพักใหญ่ๆนะครับตอนนี้ ไฟในสนามปิดลงแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ อยู่ด้วยกันมาตลอดหลายเดือนนะครับ เพราะที่นี่คือ สนามกีฬา สมโภชเชียงใหม่ เจ็ด ร้อย ปีครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เจอกันเมื่อเปิดสนามให้ได้รับชมครับ สวัสดีครับ